สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนอนุบาลครูแก้วอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้ มานำเสนอหน่วยการเรียนรู้เรื่อง รู้รอบปลอดภัย เชิญรับชมได้เลยค่ะ โดยหัวข้อแรกที่จะศึกษาก็คือ การรักษาความปลอดภัยในชีวิตประจำวันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียนหรือไปสถานที่อื่นๆ เด็กๆต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา และหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อความปลอดภัยจากเชื้อโรค การเล่นเครื่องเล่นสนามก็เหมือนกันนะคะ เด็กๆต้องไม่ประมาท และไม่แกล้งเพื่อนนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดพลัดตกลงมาได้ค่ะเด็กๆ ขึ้นลงบันไดก็เหมือนกันนะคะ เราไม่วิ่งเล่น แล้วก็ไม่ปีนราวบันไดนะคะ เพราะอาจจะทำให้หกล้มได้ค่ะ เด็กๆไม่ควรปีนป่ายต้นไม้หรือที่สูง เพราะอาจจะตกลงมาได้นะคะ ต่อไปการข้ามถนนต้องข้ามทางม้าลายหรือสะพานลอยทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆค่ะ และเด็กๆไม่เอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟนะคะ เพราะอาจจะทำให้โดนไฟฟ้าดูดได้ค่ะเด็กๆ ต่อไปไม่เล่นไฟหรือจุดไฟเล่นนะคะ เพราะอาจทำให้เกิดอัคคีภัยหรือที่เราเรียกว่าไฟไหม้ได้ค่ะ เด็กๆต้องระวังให้มากๆนะคะ และการรักษาความปลอดภัยในชีวิตประจำวันข้อสุดท้ายนะคะก็คือ เด็กๆไม่ควรหยิบยามารับประทานเองนะคะ ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองหรือคุณครูเท่านั้นนะคะ ข้อนี้สำคัญมาก อาจทำให้เด็กๆเกิดอันตรายได้ค่ะ หัวข้อต่อไปที่จะเรียนรู้นะคะ ก็คือเรื่องภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติประกอบด้วยสามอย่างด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง วาตภัย สอง อุทกภัย และ สาม อัคคีภัย พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ไปเรียนกันเลยค่ะ ส่วนแรกก็คือวาตภัยนะคะ คือภัยที่เกิดจากลมพายุ เด็กๆสามารถตรวจสอบเรื่องภัยลมพายุได้จากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ แล้วเด็กๆก็ต้องอยู่ในบ้านนะคะ อยู่ในที่ที่มีความแข็งแรงนะคะ เนื่องจากถ้าเราไปอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ อาจทำให้ต้นไม้หักโค่นลงมา อาจทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นอุทกภัยนะคะ หรือภัยที่เกิดจากน้ำท่วมนะคะ เวลาน้ำท่วมเด็กๆก็อย่าลงไปเล่นน้ำนะคะ เพราะอาจจะมีสัตว์มีพิษมาทำร้ายเราได้นะคะ อ่า แล้วเด็กๆก็ช่วยพ่อแม่นะคะ ขนของขึ้นที่สูงนะคะ เป็นการป้องกันระวังภัยจากน้ำด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะคืออัคคีภัย ภัยที่เกิดจากไฟไหม้นะคะ ในส่วนนี้อาจเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร การเผาขยะ หรือการจุดไม้ขีดไฟนะคะ วิธีป้องกันก็คือเด็กๆไม่ควรเล่นจุดไฟเล่นนะคะ แล้วก็การเสียบปลั๊กถอดปลั๊กก็เหมือนกันค่ะ ให้บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ควรทำเองนะคะ เพราะอาจเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ หากเกิดไฟไหม้ขึ้นในบ้านของเรานะคะ เด็กๆก็ต้องหนีออกมาได้นะคะ โดยการคลานนะคะ คลานให้ต่ำๆนะคะ เราก็จะปลอดภัยค่ะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้เรื่อง รู้รอบปลอดภัยของห้องเรียนอนุบาลครูแก้วในวันนี้นะคะ เด็กๆได้ความรู้เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน และการรักษาความปลอดภัยจากภัยธรรมชาตินะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเด็กๆนะคะ คุณครูแก้วแนะนำให้เด็กๆมีสตินะคะ มีอะไรนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ดูแลความปลอดภัยให้ตัวเองและคนรอบข้างนะคะ พบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ